แต่ตอนนี้นะคะเราแวะมากิน ก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกนะคะ สาขาร้อยเอ็ดค่ะ พร้อมกับกินกาแฟแก้วโปรดนะคะ ร้านนี้เป็นของท่านผอ.ประพันธ์กำเนิดพรหมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดนะคะ ก็ เป็นผู้เป็นผอ.โรงเรียนที่โด่งดังในโซเชียลนะคะ ช่วงที่แกผอ.แกทำงานนะคะ อยู่ที่ โรงเรียนนะคะ ก็เป็นไวรัลอยู่ชนิดหนึ่งอ่าอยู่อยู่อยู่ช่วงหนึ่งนะคะ นี่ดูบรรยากาศค่ะ มีจุดเช็คอินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกแซ่บจัดจ้าน จุดรวมพลนะคะ นี่เป็นเป็นบ้านสวนนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ มีสะพานเดินข้ามผ่านด้วยค่ะ แต่ก่อนตรงนี้ก็น่าจะปลูกบวบยาว บวบหรือฟัก อ๋อ น้ำเต้า โอ้ใหญ่ยาวมาก โอ้ นี่ค่ะ มีเรือนเพาะชำนะคะกำลังปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะ นี่ มีชิงช้าให้นั่งด้วยค่ะ แต่ไม่กล้านั่งสงสารชิงช้าค่ะ ดิฉันอ้วน ท่านผอ.เจ้าของร้านกำลังบริการพี่น้องอยู่นะคะ เดี๋ยวว่างๆแล้วเราสัมภาษณ์ค่ะ ว่าวันนี้ลูกค้าเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวแวะเข้าไปดูมุมกาแฟก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้อันนี้เป็นกาแฟ มุมร้านกาแฟนะคะ นี่เป็นอ่าเป็นบรรยากาศของร้านกาแฟนะคะทำเองนะคะ เป็นกาแฟส้มอันนี้กาแฟส้มตอนไหนกาแฟส้ม ของพี่สั่งแล้วใช่ไหมผม นะเราดูกาแฟส้ม รี รีวิวรสชาติให้ดูหน่อย รีวิว นี่นี่นี่
เอส เอสเย็นไหนเอสเย็น เอสเย็นไหน
ชิมให้ดูหน่อยมันเป็นยังไงบ้างชิมรสชาติให้ดูหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง หยิบหลอดมาแล้วดูดให้ดูเลยค่ะ <laughs> โหดูนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านนายกขาชิมกาแฟเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะกาแฟค่ะ
รสชาติ มาโลมาโลมา มาโลมา
เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะนี่อุ้ยปลูกแคคตัสเยอะเลยค่ะ สวยๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นมุมก๋วยเตี๋ยวชมทุ่งนะคะ โอ้วิวกำลังสวยเลย นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะของ ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกนะคะ อันนี้ก็คือสองสองสองหนุ่มกำลังเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปจุดเช็คนะคะจุดเช็คอิน กาแฟแก้วโปรด เป็นคู่จิ้นกันนะคะเป็นคู่จิ้นกันค่ะข้ามตำบลค่ะ อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะท่านผอคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผอประพันธ์กำเนิดพรหมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดนะคะเป็นเจ้าของอยู่ที่นี่นะคะพิกัดร้านกาแฟ ร้านกาแฟ
แก้วโปรดครับ
แก้วโปรดแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกนะคะพิกัดตรงนี้อยู่ที่ไหนคะ
ครับผม เอ่อออกมาจากร้อยเอ็ดสิบหกกิโลครับทางไปสารคาม จากร้อยเอ็ดสารคามกิโลเมตรที่
ทำมานานหรือยังคะ
สี่เดือนครับ
เปิดมาสี่เดือนนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆใช่ไหมคะเอ่อเท่าที่ดูบรรยากาศมีทั้งสวนมีทั้งร้านกาแฟนะคะแรงจูงใจในการทำตรงนี้คือเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำในสิ่งที่ชอบ
อืม
ชอบในสิ่งที่ทำนะครับ ครับ
ก็สิ่งที่ทำ
มีสวนมีอะไรชอบทำสวน
อ๋อค่ะ
ก็จะบริบทครับ
ขายดิบขายดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็ไปเรื่อยๆครับพอได้
ไปเรื่อยๆพอได้ใช่ไหมคะ
ครับ
มาเห็นท่านผอเอ่อช่วงวันหยุดก็จะมาตรงนี้ประจำใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้ก็คือดูหน้าตาคนคนดังในโซเชียลนะคะ
อ่าขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับที่มาแวะ
ค่ะ
ยังไงก็ว่างๆก็มาแวะตรงนี้นะครับก็จะได้บรรยากาศ
ค่ะ
แบบสบายๆงานเกษตรนะครับมีหลายบรรยากาศให้ถ่ายรูปจุดเช็คอินมี นะครับบรรยากาศง่ายๆสไตล์การเกษตรนะครับตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆก็ขอบคุณสมาคมผู้บริหารอำเภอท่าตูมที่ ได้มาแวะให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากครับ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ เผื่อคนสนใจแล้วก็อยากมาอุดหนุนค่ะ
เบอร์โทรพี่แก้มเบอร์โทรพี่แก้มเท่าไหร่ลูก
ศูนย์แปดแปดค่ะ
ศูนย์แปดแปด
สองสองหกค่ะ
สองสองหก
สี่ห้าสองหนึ่ง
สี่ห้าสองหนึ่ง
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะเอ่อมีมีเพจมีเฟซให้ติดตามไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มีเพจค่ะชื่อร้านกาแฟแก้วโปรดเลยแล้วก็ TikTok ค่ะ
อ๋อ มี TikTok แล้วก็มีเพจนะคะ เป็นชื่อร้านกาแฟแก้วโปรดนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ที่ตามเมนูเขาเหรอ
อันนี้ของดิฉันสั่งกาแฟส้มนะคะ วันนี้เดี๋ยวต้องมา ชิมกาแฟแล้วล่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่กาแฟส้มหน้าตา ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟแก้วโปรดนะคะ เดี๋ยวต้องหามุมจุดเช็คอิน อ่ามุมใหม่ นี่ชิมก่อน วันนี้เป็นกาแฟส้มนะคะ อืม อร่อยค่ะ ในรสชาติกาแฟแท้ค่ะ อันนี้เป็นเมนูของร้านกาแฟแก้วโปรดนะคะ นี่ค่ะ มีเครื่องดื่มมากมายหลายแบบให้เราเลือกนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ กาแฟ นะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ รสชาติกาแฟดีมากๆค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเมนูของก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกนะคะ สาขาร้อยเอ็ดนะคะ โอ้หน้านี้จะเป็นเอ่อเมนูส้มตำเยอะแยะหลากหลายเมนูค่ะ แล้วก็มาเป็นเมนูยำค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือของหวานนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ มีเมนูลวกด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตกน้ำใสค่ะ บรรยากาศโดยรวมค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมผักนะคะ มุมผัก แล้วก็มุมแก้วน้ำดื่มนะคะ เป็นแก้วสแตนเลสอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ผักสลัดสดๆไว้ให้เราทานกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดบุฟเป็นเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ชอบมากชอบน้อยนะคะ อืม ผักสลัดสดๆค่ะ อืมเอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวและส้มตำนะคะ นี่คือเมนูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ วันนี้เราสั่งเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ หมูมามาหมูเป็นหมูเลยค่ะ
ต้องด้วยนี้เลย
ฮะ
หมูเป็นหมู
หมูเป็นหมูจริงๆอาชิมชิมชิมน้ำซุปก่อนใช่ไหมปรุงยังยังไม่ปรุงใช่ไหม
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงใช่ไหมคะไม่ต้องปรุงก็อร่อยได้ค่ะหมูเป็นหมูจริงๆค่ะว้ามาแล้วนี่อู้เอออร่อยใช่ไหมตำข้าวโพดค่ะตำข้าวโพดทะเลนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
อะไรต้องทำด้วยปลา
เป็นยังไงบ้างคะน้ำซุปรสชาติก๋วยเตี๋ยว
น้ำซุปเข้มข้นมากครับเอ่อเป็นน้ำซุปประเภทน้ำตกนะครับรสชาติเนี่ยไม่ต้องปรุงเลยพอดีครับนี่เนื้อเนื้อหมูนะครับปกติเวลาเราไปทานที่อื่นถ้าเป็นใหญ่ขนาดนี้มันจะมีรสชาติออกคาวๆหมูหน่อยอันนี้กัดไปแล้วไม่มีรสชาติคาว
เส้นเตี๋ยวนะคะ
แต่ว่าเครื่องเทศเครื่องอะไรมันเข้าไปอยู่ในเนื้อแล้วมันทำให้ได้รสชาติเนื้อหมูเป็นรสเครื่องเทศไปด้วย
เครื่อง หมูเป็นหมูจริงๆนะ
หมูหมูจริงๆ
อ่าเข้าเนื้อด้วยนะคะเข้าเนื้อ
เครื่องเทศเข้าเนื้อ
อ๋อเครื่องเทศเข้าเนื้อมากค่ะ
ผ่าน
น้ำซุปน้ำซุปโอเคเลยค่ะรสชาติกลมกล่อมเนาะแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงบ้างคะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่จับกันเป็นก้อนนุ่มครับอร่อย
นี่ก็มารีสายสายตำเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ <laughs> โอ้เป็นยังไงคะสำหรับส้มตำ
อ่าสำหรับส้มตำ
ตำข้าวโพด
ส้มตำผสมนะครับตำข้าวโพดกุ้งสด
เออ อืม
ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่เอ่อแซ่บนัวนะครับหนึ่งมันได้รสชาติของน้ำปลาร้าต้มสุกครับคือมันไม่ได้ออกกลิ่นปลาร้าจนเราทานไม่ได้มันเป็นรสชาติของกลิ่นปลาร้าที่ทำให้ส้มตำนั้นมีรสชาติที่มันอร่อยลงตัวประกอบกับใส่ข้าวโพดไปแล้วนะครับทานไปแล้วกรุบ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 
โอ้
แล้วก็ นี่ครับ หมัดเด็ดอยู่ที่ ตัวนี้ครับ กุ้ง ปกติเราจะเห็นกุ้งสดนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ แต่ร้านนี้กุ้งสด ตัวใหญ่มากครับ แล้วกุ้งเนี่ย ถ้าเรา กัดลงไปแล้วเราจะรู้เลยว่ากุ้งเนี่ย มันไม่ใช่กุ้งที่ ที่ตายนานนะครับ ถือว่าเป็นกุ้งที่มีความสดใหม่ ฉะนั้นก็เลยทำให้รสชาติของเนื้อกุ้งนั้น กัดไปแล้วมันหนึบ เออ นี่คือข้อสังเกตของกุ้งนะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่าผ่านครับผมใช้ได้
ท่านใดสนใจอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ที่ร้าน เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือคมแฝกนะคะ แล้วก็เอ่อร้านกาแฟแก้วโปรดนะคะพิกัดเส้นไหนนะ เส้นสารคามร้อยเอ็ด ใช่ไหมอ่าอันนี้นะคะ มาค่ะกินด้วยกันค่ะแซ่บๆค่ะ